ชีวิตนี้มีเกิดตายเพิ่นหากว่า คือตะวันลับขอบฟ้าเวลาเลื่อนเปลี่ยนผัน หากว่าสังขารนั้นรอวันดับสลาย หากร่างกายบ่แข็งแรงกะดังแสงเทียนไขน้อย ความตายนำแขวนห้อยนำฮอยสู่บาดย่าง สรรพสัตว์ต่างๆ บ่มีหลบหลีกพ้น คนเฮานั่นกะดังกัน ก่อนร่างกายสลายแหลก มีแนวใดเหลือไว้แน่ ทำความดีไว้เผื่อแผ่ ตกวางมอละมิ่งม้อย ให้คนเอื้ออาวหาพี่น้องเอ้ย
คือดังสังขารข้า บ่แท้เที่ยงคือธรรม กำเมียนมรณังกาย เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน ทานและศีลแต่เดิมให้ได้สร้างก่อกองกุศล ผลผลาแห่งธรรม สิลำพา